ตัวละครตัวใหม่ N E L บาจิระ ปีศาจที่มีห้าแฉกไมโครเวอร์กระโดดยิงวันเล่ มีพึ่งด้วยตีละคนเลยสามต่อหนึ่งไม่เท่าไหร่ No your place <laughs> สตรีมที่ช่องใจเราทุกวันนะครับผม สวัสดีชาว Blue Lock Rival ทุกท่านกลับมาอีกครั้งกับตัวละครตัวใหม่ N E L บาจิระ กองหน้าที่เลี้ยงบอลเก่งที่สุดใน Blue Lock นะครับผมมาแล้ว แสดงว่าการที่บาจิระเนี่ยมัน bug เนี่ยมันแก้ไม่ได้มันเลยเอาเวอร์ชัน N E L มาแทนใช่ไหมมีใครเป็นแฟนบาจิระบ้างเอาจริงเนี่ยสำหรับผมเนี่ยบาจิระก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมชอบหนึ่งในห้าเลยนะคือแบบเลี้ยงบอลด้วยสัญชาตญาณเนี่ยผมว่ามันเฟี้ยวนะเฟี้ยวจริงมาอยู่ระดับไหนกันสำหรับผมเนี่ย N E L เนี่ยยังก็ต้องเป็น World Class นะครับผม ยู mythic กูถามจริงควรทำ map มึงได้ดูแล้วปะเนี่ยฮะ N E L บาจิระนี่แม่งโคตรโหดกูบอกเลยติดหนึ่งในสามความโหด Blue Lock ได้แม่งเก่งมากทุกคนแม่งฉายเดียวอ่ะหนึ่งหนึ่งแม่งชนะทุกคนแม่งเก่งมากนะ mythic อีกเหรอวะเอาแต่ก็ดีกูจะได้สุ่มได้ง่ายๆเอาละ lucky spin แปดร้อยสิบห้าอันจัดไป เม้นเดากันเล่นๆดีกว่าเพราะทุกคนคิดว่าผมกี่ spin สำหรับผมนะจากการอ่านอนาคตของฉันที่ทำการเสพ Blue Lock Rival แบบเต็ม steam ฉันให้เลยสามสิบ ลีโอไป นางีไป อานางีไป อ๋อโอ้กูมีแล้วโอเคโอเคขอโทษนะสำหรับใครที่ไม่ได้ขอโทษนะ <laughs> กูยังไม่เห็นสีแดงนะเนี่ยมึงกระโดดข้ามไป World Class ได้ไงวะ เฮ้ยลินฮัลโหลเฮ้ยลินมันมีโอกาส rework ป่ะวะดูทรงแล้วมันดูน่าอาจจะมีก็ได้นะอุ้ยแต่แต่ละตัวเนี่ยผมก็ไม่น่าเอาออกนะไม่เอาลินออกเลย เรียบร้อยหนึ่งร้อย spin ตบมือสิครับ ใครอยากจะพิมพ์ด่ากูตอนนี้พิมพ์เลย
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด อ๋อได้ได้
กู trade ให้ลูกเพจได้ไหมกู trade ให้ได้ไหม อ๋อ N E L อิซางิสองรอบ What the
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
N E L อิซางิสามรอบติดอะไรวะเนี่ยเฮ้ย กูอยากได้อันเกลือเกลือมึงเข้าใจไหมกูอยากเกลือกูอยากเกลือ กูไม่อยากดวงดีกูอยากเกลือ กูไม่ไหวแล้วทุกคนกูไม่ไหวแล้วกูอยากเกลือมึงเข้าใจกูไหมอย่าให้มีครั้งที่ห้า สามร้อย lucky spin ตอนนี้ผมได้ทุกตัวใน Mystic แล้วก็ World Class แล้วครับ ยกเว้นไอบาจิระอีก กูกดจนกูเมื่อยมือแล้วเนี่ย และหวยที่ออก สามร้อยยี่สิบเก้า Lucky Spin เอา flow นิดนึงแล้วกันนะครับทุกคน B Freestyle นะอันนี้ของบาจิระเลยนะ เฮ้ยเชี่ยได้จริง เพิ่มเพิ่มการเลี้ยงลด cooldown แล้วก็วิ่งเร็วขึ้น เชี่ยเอาวะแล้วก็ทำให้ศัตรูขาหักได้ดีขึ้น เชี่ยคนดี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 สอง skill นะครับทุกคน Monster Steal กับ Butterfly Nutmeg นะครับผมปึ๊บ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 อ๋อเป็นเป็นการแบบสับขาหลอกไงเฮ้ยพอกดสับขาหลอกปุ๊บมีท่าใหม่วะ เออเหมือนเดิมเหรออะไรวะเนี่ย ไม่ไม่ไม่ท่าเดิมวะลองเอาลบ cooldown ออกปึ๊บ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 อ่าแล้วก็มี skill C ปึ๊บอ่าโอ้โหเชี่ยกระโดดแถบแบบนานงี้แล้วก็เตะกลางอากาศเฮ้ยอันนี้โหดนะอันนี้โหดอันนี้โหดเลยโหดเลยอันนี้โหดเลยโอเคผมเข้าใจแล้วครับทุกคนถ้ามีบอลเนี่ยมันจะกลายเป็นท่ารูเล็ตนะครับผมแต่ถ้าไม่มีมันจะเป็น Monster Steal นะครับผมน่าจะเป็นท่าเข้ามาแย่งนะ โอเควิ่งเข้าไปตรงๆแล้วก็ตัดเลยว่ะเอาเรื่องแล้ว skill V ล่ะ มาอันนี้เลี้ยงผ่านตรงๆนะเฮ้ยติด stun เหรอติด stun เหรอ เฮ้ยเชี่ยนี่สิวะสมก็เป็นบาจิระเอานะจงตื่นขึ้นมาปีศาจในตัวฉัน เชี่ย นาย สิ่งที่อยู่กับฉันมาตลอดอย่างนั้นหรือ ปีศาจที่มีห้าแฉกไมโครเวอร์เอาเอามึงไม่มีช็อตพูดเลยนะเหรอสามท่าใหม่นะครับทุกคน Giga Dribble Giga Monster แล้วก็ Freestyle B Shot นะผมอันนี้เนี่ยมันเป็นท่าหลังจากที่มี master นะครับผมมาสอนท่าใหม่ให้หนูมันจะเป็นเหมือนแบบ step การเล่นของ master นะครับทุกคนแล้วก็เป็นท่าผึ้งนะผมฮึบ ตึ๊บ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 อ๋อนี่คือโอ้วิ่งวิ่งชนด้วยวิ่งชนแล้วหัวหมุนวิ่งชนแล้วหัวหมุน ไอ้นี่อย่างเกรียนอย่างเกรียนอ๋อมันเดาะบอลแบบเหมือนแบบเดาะบอลแล้วให้เสียสูงไปเรื่อยๆอ่ะเนี่ยมาทุกคนมันจะเดาะเดาะไปเดาะมาเดาะไปเดาะมาเฮียคนเกรียนเกรียนแตก Giga Monster อุ้ย อ่าเหมือนเป็นการดอกบอลแล้วก็กระโดดยิงนะและท่าสุดท้าย freestyle B shot อ๋อโอเคต้องมีศัตรูขวางหน้า เฮ้ยมีเพน ดอกข้ามหัว กระโดดยิงวอลเล่ มีพึ่งด้วย อ๋อเป็นเป็นท่าประจำบาจิระนะครับตรงก็คือกระโดดเตะแล้วก็ตวัดครับอุ้ยเชี่ยอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีแต่มีพึ่งก็ดูตลกไปนิดนึงแต่ผมว่าได้อยู่นะผมได้อยู่และมีท่าที่ซ่อนอยู่ครับทุกคน Giga Steal อะอะไรมึงมึงสไลด์ไปทำไมงง กูไม่รู้จะอธิบายยังไงดี ฮึบไหลไหลไหลมันสไลด์พี่ เอ้ยมันอาจจะมันอาจจะวิ่งไกลได้หรือเปล่าทุกคน โอ้ยไกลอยู่นะไกลอยู่นะไกลอยู่ถือว่าไกลอยู่ถือว่าไกลถือว่าไกลอยู่แต่ก็ฮาแอนิเมชันมันฮาเกิน เอาล่ะมาดูกันดีกว่าว่าจะมีใครรับความเก่งกาจของฉันได้ไหมเอานะเลี้ยงมาสิ เลี้ยงมาสิฉันรอแกอยู่ Monster Steal ปุ๊บเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเอาเงิบเงิบไอ้เหี้ยงงแล้วกูล็อกหลบแล้วกูล็อกหลบแล้วที่ stun ไปแล้วกูยิงปังเลย ฮะนี่ขนาดฉันยังไม่ได้เอาจริงเลยนะ <laughs> ผมว่าแม่งงงอยู่ดีแบบไอ้ที่นี่มันแย่งบอลจากขากูได้ไงวะ Monster Steal โอเคเอ้ยเอ้ยตัดบอล stun ได้ว่ะทุกคนจะเป็นยังไหลผ่านไปได้ว่ะแสดงว่ามันไม่ใช่ทุกท่าที่แบบตลบได้หมดสินะสายเพื่อนตรงกลาง สุดยอด เอาเลยนะฉันจะไม่ทำให้พวกนายผิดหวัง วุบปุ๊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 บแล้วกูกระโดด โป๊ะเชี่ยไอ้เจ้ามาศิลาแม่งโคตรโหดเจ้าตัวแม่งเฟี้ยวเฟี้ยวนี่ผมชอบว่ะมันมันมันเหมือนในการ์ตูนนะทุกคนแบบมาศิลามันชอบกระโดดอะไรเงี้ยเชี่ยเจ๋ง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 ฮึบโทษทีนะอย่ามาขวางทางกันเลยดีกว่าแกคิดจะเป็นโกอย่างนั้นเหรอก็ลองดูสิ อ่ะก็แค่นั้นแหละ ฉันรู้แล้วตำแหน่งที่เหมาะกับแกนะไม่ใช่โกแต่เป็นข้างสนามต่างหาก พอดีปีศาจฉันเป็นคนบอกให้ฉันพูดนะขอโทษนะ แน่ใจ แน่ใจไอหมอนี่สามารถหลบ Monster Steal ได้โอ้พระเจ้า ไม่เข้าหรอ โอ้ยไม่ไม่เข้าจริงด้วย เปิดโฟแล้วโอ้วิ่งเร็ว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 มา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 เอามาดิมาดิมาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ โทษทีนะ นายนะ ไม่มีสิทธิ์หยุด แล้วกูเสียบแบบเร็วอ้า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 วอยากแย่งอย่างนั้นเหรอเข้ามาสิฉันหลับตาก็ได้ก็ได้นะ อ้าวเคียยิงไปไหนไม่ได้ เอาเอาเอาโดนนะโอ้โห เก๋บังเอิญแล้วล้อเลียนกูเหรอมึงล้อเลียนกูเหรอมึงอยากจะเล่นใช่ปะเอามาดิ มาสิครับตลกเหรอมึงตลกเหรอ เป็นแค่ชนชั้นต่ำนี่อาจจะมาลองของเหรอวะ Know your place <laughs> ภาษาอังกฤษเวลาคำกับใจร้าว know your place แปลว่าให้แบบรู้จุดยืนตัวเองบ้างครับทุกคนประมาณนี้ก็ก็คือดูถูกประมาณนั้นโอ้โอ้โอ้ โทษทีนะ ฉัน คงต้องตื่นแล้วแหละ หลบเลี้ยงหลบก่อนเลี้ยงหลบก่อนนั่นน่าจะโดนบีสบีสตายบีสตายกีกามอนสเตอร์ ฮึบโดะไปเลย ลูกบอลปีศาจ ไม่เข้าอย่างนั้นเหรอไม่ใช่ปัญหากูมีอีกท่าหนึ่ง นี่ ถ้าไม่เข้าฉันจะเลิกเล่นบอล แล้วไปกวาดเพื่อนไอ้สัตว์ชนขา โอเคถ้าไม้ตาย NEL บาจิระให้ใช้ไกลๆนะครับทุกคนอย่าใช้หน้าเขตโทษนะครับรอยลูกรอย กูตีหัวกูตีหัวมึงก่อนกูไล่ทีละคนเนี่ยกูเป็นลินอ่ะตอนนี้กูเป็นลินล่างอยู่ยี่สิบอ่ะกูเอาทุกคนนะ ไปเลยเจ้าพึ่งน้อย เมื่อไหร่จะเข้าไว้เหี้ยบอลมันสูงจังวะอ่ะแล้วกูกดเนี่ยกูกดต่ำเลยกูกดต่ำเลย เออโอ้ยแสดงว่าอาจจะอยู่ที่องศาในการเล็งด้วยนะครับผมแล้วก็ระยะการยิงด้วยเพราะยิงตำแหน่งประมาณเท่านี้ผมว่ากำลังเฟี้ยวกำลังเฟี้ยวเดิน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 ปึ๊บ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  ปึ๊บอ่ะปั๊บเอามาดิหลบเลยหัวความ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 เลยหัวปั๊บปั๊บ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทุกคน อีกทีมรับความโหดของผมไม่ไหวกดออกไปแล้วมันกดออกไปแล้วอะเฮ้ย บาจิระเหมือนกันแต่มึงเหมือนกันไม่ได้เพราะกูมีผมแต่มึงไม่มี มึงเป็นโกอย่างงี้นะมึงไปเอาเด็กข้างถนนมาเป็นโกดีกว่าเผื่อจะโชคดีได้เป็นดอน โก โอ้ยชิโกรับได้วะอ้าวโทษดีนะมาดิ นอนลงไปซะ โอ้โหทุกคนกูวิ่งโคตรเร็วเยี่ยกูวิ่งเร็วจัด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 จัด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 มาสิ ยิงกูยิงแรงเกินไปเลยเนี่ยทีละคนเลย ทีละคนเลยทีละคนเลยสามต่อหนึ่งไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ มาดิมาดิ กูรอ มึงพลาดแล้วมึงโดนกูถามกูบอกแค่นี้มึงพลาดแล้วมึงก็โดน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 ยิงเลยแล้วครับไม่ใช้ skill แล้ว เฮียหกต่อเจ็ดว่ะเฮียจริงๆผมผมมีความสามารถขนาดนั้นวะเฮ้ย ก็กูแย่งเลยครับเรียบร้อยเสร็จกู ฮึบ เชี่ยเจ็ดต่อเจ็ดเชี่ยผมได้ของจริงวะทุกคนผมได้ของจริงวะสี่สิบวินาทีตัดสินสุดท้าย ไป ตรงกลาง ไม่เหี้ยกูเลยที่เชื่อมันทุกคนแล้วกูก็พลาดเลยนะ เชื่อเพียงแค่เราตัดสินใจพลาดส่งให้เพื่อนทีเดียวจบเลย ถ้าฉันไม่ส่งบอลให้เพื่อนลูกนั้นมันจะเป็นยังไงกันนะ นี่กูเป็นอิซังิปะเนี่ยนี่กูเป็นพระเอกปะที่จังหวะนั้นผมสามารถเลี้ยงขึ้นไปเองได้เว้ยทุกคนแต่ผมไม่ได้ส่งให้เพื่อนอ่ะกูว่าเจอคอมเมนต์ละพี่ใจร้าวอีโก้ยังไม่มากพอ กูขอโทษต่อจากนี้ฉันจะไม่ส่งบอลให้ใครอีกแล้วโอเคยังไงใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องใจร้าวนะครับผมแต่บอกเลยว่า NEL Bachira โหดจริงๆเฟี้ยวจริงเนอะแต่ก็พอเข้าใจนะทุกคนว่าทำไมมันไม่ได้อยู่ในระดับ world class เพราะว่ามันยังไม่ได้ถึงขนาดที่แบบแย่งบอลคนอื่นได้แบบเหมือนดูดบอลไคเซอร์อิซังิอะไรอย่างนั้นเออมันยังไม่มีจุดนั้นแต่ผมว่าเป็นตัวละครที่ดีเล่นแล้วแบบมีสไตล์ของตัวเองอันนี้ถือว่า W Update เจอกันทุกคนบ๊ายบาย